แปด ปีที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ทำงานหลาย ๆ อย่างเรื่องโครงสร้างพื้นฐานการดูแลสวัสดิการคนเรื่องต่างประเทศ แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องจัดการ โดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต้องทำต่อนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องการสร้างระบบการจัดการน้ำทั้งระบบนะครับซึ่งเป็นการลงทุนใหญ่แล้วก็ยังไม่มีใครทำมาก่อนประเทศไทยเราเนี่ยเกษตรกรมีน้ำใช้ไม่พอบางปีก็ขาดน้ำบางปีก็มีน้ำท่วมนะครับรวมถึงกทมด้วยเราจำเป็นต้องมีการปรับโครงสร้างน้ำทั้งระบบแลนด์บริดจ์การเชื่อมทะเลฝั่งอ่าวไทยกับอันดามันซึ่งเป็นความฝันของระบบโลจิสติกของประเทศไทยมีการคุยกันเป็นร้อยร้อยปีแล้วผมเชื่อว่าเป็นแผนการที่ลุงตู่กำลังคิดจะทำต้องเป็นลุงตู่เท่านั้นที่จะทำได้ต่อรวมถึงเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลก็มีความจำเป็นทีนี้มีคนบ่นท่านนายกว่าเรื่องเศรษฐกิจนั้นท่านดูแลช้าไม่ทันใจก็มีการจัดทีมใหม่แล้วนะครับท่านไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นประธานแล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่อย่างผมอย่างอีกหลายๆคนเข้ามาช่วยงานกันนะครับทีมเศรษฐกิจยุคใหม่ของลุงตู่เนี่ยจะมีความสดใสทำงานได้เร็วแล้วก็กระชับพื้นที่ต่อไปประชาชนที่บ่นเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยจะดีขึ้นและเหตุผลที่ลุงตู่ต้องได้ไปต่ออีกข้อหนึ่งก็คือลุงตู่เป็นนายกที่สามารถจัดการเสถียรภาพในเรื่องการเมืองได้ดีมากๆหลายคนจำได้นะครับว่าเมื่อหลายปีก่อนก่อนลุงตู่มาประชาชนคนไทยก็จะมีความเห็นแตกต่างกันทะเลาะเบาะแว้งกันแม้กระทั่งในครอบครัวคนนึงชอบเหลืองคนนึงชอบแดงแถมวันนี้มีคนชอบส้มอีกความเห็นทางการเมืองแตกต่างกันลุงตู่ทำให้บรรยากาศในการคุยกันของครอบครัวกลับมาได้ง่ายขึ้นเพราะว่าลุงตู่ก็เข้าบริหารการแบบโดยที่ไม่สนใจว่าคุณจะเป็นแดงหรือเป็นเหลืองหรือเป็นอะไรท่านก็ดูแลทุกคนได้ดีเพราะฉะนั้นความขัดแย้งในประเทศก็จะหายไปลุงตู่ต้องได้อยู่ต่อเพื่อรักษาเสถียรภาพตรงนี้แล้วก็ทำให้การทำงานของประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปครับผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรครวมไทยสร้างชาติเขตหนึ่งพระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ